ในแต่ละวัน พวกคุณกินข้าววันละกี่มื้อ หัวเราะเล่นกันวันละกี่ครั้ง นอนหลับพักผ่อนวันละกี่ชั่วโมง และในแต่ละครั้ง คุณมีความสุขมากแค่ไหน ที่ได้ใช้ชีวิตในแต่ละวัน คุณรู้ไหม แต่ก่อนผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเสียงหัวเราะมาก เพราะว่าผมนั้นเป็นคนตลก การหัวเราะมันทำให้ผมคลายเครียด กินอิ่ม และนอนหลับได้อย่างสบาย
เมื่อวานแซวสาวมาเหรอ เฮ้ย ไม่มีเว้ย แล้วไปเที่ยวไหนมาวะเมื่อวาน ไม่บอกเลยเพื่อน
เฮ้ย เล่นบอลด้วยกันดิวะ
เออ เล่นกันเลยไป
อะไรวะ ชวนเล่นด้วยไม่เล่นด้วยวะ
เฮ้ย ทำงานของมึงเสร็จยังวะ
กำลังทำอยู่ ใกล้เสร็จแล้ว เฮ้ย ยืมปากกาดิ
เฮ้ย ผมไม่รู้จัก
ลืม ลืม
คุณเคยรู้สึกเบื่อกับเรื่องเดิมๆ ในแต่ละวันบ้างไหม คุณรู้ไหม ทำไมผมมีความรู้สึกเหมือนสิ่งรอบกายผมดูเปลี่ยนไป โลกที่ผมอยู่มันดูเล็กลงทุกๆ วัน ทำไมทุกอย่างไม่เหมือนเดิม หรือว่าผมคิดไปเอง คุณเคยเป็นไหม รู้สึกเครียด เบื่อ และท้อแท้บ้างไหม
ไหน แม่กลับมาแล้ว กลับมาจากโรงเรียนวันเนี้ย ครูมีการบ้านหรือเปล่า แล้วเสื้อผ้าทำไมมาถอดแบบนี้ฮะ ทำไมไม่เก็บใส่ตะกร้าให้มันเรียบร้อย ทำให้ทุกวันเลย เคยตัวนะเราเนี่ย หนังสงหนังสือเนี่ยไม่เคยจะเรียงให้มันเข้าที่เข้าทางเลย ที่จ้ำจี้จ้ำไชทุกวันนี้ก็อยากให้ได้ดี เพราะลูกเทวดา สอนก็ไม่เคยจะจำเลย
ทำไมพักหลังๆ ผมเริ่มเป็นบ่อยขึ้น จนควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลย ถ้าหากคุณมีอาการเช่นนี้หลายข้อเป็นเวลามากกว่า 2 สัปดาห์ คุณอาจกำลังมีภาวะเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า แนะนำให้พบจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยา หรือโทรสายด่วนสุขภาพจิต 1323 เพื่อขอรับคำปรึกษา แต่ก็มิได้หมายความว่าจะเป็นกันทุกคน เช่นกันแล้ววันนี้ คุณสำรวจคนรอบข้างคุณบ้างหรือยัง แต่ถ้ายัง ลองมองดูรอบๆ กายเรา พวกเขาอาจจะรอความหวังจากคุณอยู่